สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการติดโฆษณาของ AdFly ครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Popads นะครับตอนแรกเข้าไป AdFly กันเลยครับ เพราะตอนนี้มันปั่น ไอ พี ไม่ได้ผมแต่ต้องมาปั่น Popads แทนนะครับ ล็อกอินเข้าไปก่อนครับ ไปติดในบล็อกหรือว่าในเว็บ เว็บไซต์ของเราหรือว่าบล็อกเราก็ได้ คือมันจะได้ตังค์อีกทางหนึ่งครับ เนี่ยครับมันจะลักษณะคล้ายๆไงเวลาคลิกทีหนึ่งก็จะมีโฆษณาขึ้นมาทีหนึ่งครับ Popads อ่าแล้วได้เข้าไปที่ Publisher นะครับ เข้าไปที่โทรครับ เครื่องมือครับ เข้าไปที่ Popads เนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับมันจะมีโค้ดมาให้แล้วเราก็ไปเอาโค้ดตัวเนี้ยไปติดไว้ในที่บล็อกของเราหรือว่าเว็บเรา ก๊อปมาเลยครับมันจะมีรหัสของเราเนี่ย ไอ ดี ของเราเนี่ยครับ อ่าผมทำ อ่าลองดูตัวอย่างเว็บผมกันครับ ที่ผมทำมา ลองดูเว็บนี้ ตอนนี้เว็บผมนะครับ ถ้าเวลาคลิกไปไหนมันจะไม่มีอะไรเด้งขึ้นมานะครับ สมมติคลิกที่ลิงก์ที่ไหนที่เว็บภายในเว็บมันจะไม่เด้ง มันจะไม่มีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ สังเกตดูนะฮะ ปิดก่อน โอเค เวลาคลิกทีมันจะไม่มีอะไรเด้งขึ้นมานะครับ ปิดกัน วิธีติดนะครับแรกเข้าไปที่ Blogger นะครับผมทำ Blogger ผมก็ไปที่ Blogger Blogger อันนี้คือเว็บผม แล้วก็ไปที่ลูกศรนะครับ คลิกแม่แบบ คลิกแม่แบบเสร็จแล้วปุ๊บ แก้ไข เอช ที เอ็ม แอล ไหลลงมาครับ จะอยู่ช่วงท้ายนะครับ เอาไว้บนคำสั่งตรงนี้ครับ มันจะขึ้นมาหน่อยหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ มันจะไว้ตรงระหว่างข้างบนคำว่า body นะครับ ลบ body นะครับ ไม่ใช่ลบก็ทับ body นะครับ เอาวางไว้ข้างบนนี่เลยครับ กด Ctrl V วาง หลังจากที่ Copy มาชุดนี้ปุ๊บ กดวางไว้บนเนี่ยครับ บน กด slash ทับ body นะครับคำสั่งนะครับ วางไว้เสร็จปุ๊บ กดบันทึก template พอกดบันทึกเสร็จก็กลับไปแค่นี้ครับ กดกลับเลยครับ ดูบล็อกกันดูลองดูครับ ถ้าสคริปต์มันทำงานมันก็คือคลิกตรงไหนมันจะเด้งมี pop-up อ่า pop ad เด้งขึ้นมาในแท็บต่อไปเลยครับ เนี่ยครับ คลิกปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ โฆษณามันจะขึ้นมาตรงนี้สมมติกดปิด ผมคลิกไปที่ลิงก์นี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งติดมาตรงนี้ครับ อันนี้คือถ้ามันเด้งออกมาปุ๊บ มันก็จะได้ค่าโฆษณา เราก็จะได้ค่าโฆษณา แต่มันจะน้อยกว่าที่ว่ากดที่ว่าให้เรากดข้ามนะครับ rate มันก็ดู rate ได้จากที่ payout rate นะครับ นะครับ อันนี้คือ rate ธรรมดาที่ว่าเรากดข้ามธรรมดา แต่ถ้าไปดู rate ของ Popads มันก็จะอยู่ที่ ไอ พี สหรัฐอยู่ที่สองเหรียญต่อ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน ครั้งที่โชว์ อังกฤษ หนึ่งจุดเก้า สหรัฐ สองเหรียญ พันครั้งที่โชว์ ก็เอาสองไปหารพัน สองหารพัน ก็ได้ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ครับ ไอ พี สหรัฐนะครับ ถ้าเวลาปั๊มอย่าเอา ไอ พี ไทยเข้าไปดูทำได้น้อย ถ้าไทยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ น้อยมากนะครับ หาไม่เจอไทยไทยแลนด์จะอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่แค่พันครั้งจะได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ มันก็เอา ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยหารพันอีกทีหนึ่งก็ได้น้อยมากครับ ต้องใช้ ไอ พี ต่างประเทศครับ ให้มัน pop-up มันเด้งเป็นต่างประเทศ ใช้สหรัฐครับ มีเยอะครับ ไอ เอช เอ็ม เอ เรามี ไอ พี สหรัฐเยอะครับ คือปล่อยปั๊มทิ้งไว้ได้เลยครับ เขียนไอมาโครให้มันรันคลิกค้างไว้ตลอดนะครับ แล้วก็สักหนึ่งนาทีเปลี่ยน ไอ พี ทีนึงรันไปได้เรื่อยครับ อันนี้ที่ผมทำไว้ ก็ได้เหรียญหนึ่งนะครับ คืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ปั่น auto นะครับ อันนี้ใช้ ใช้ที่ว่าคนเข้ามาคลิกนะครับ นะครับจะอยู่ที่หนึ่งเหรียญ นะครับ โอเคครับ พอเข้าใจกันนะครับ เพราะตอนนี้มันปั่นอันนั้นไม่ได้ครับ ปั่นได้ Popads ได้อย่างเดียวครับ มันก็จะมี rate ให้ดูนะครับ วันหนึ่งได้เท่าไหร่ นะครับ โอเค ส่วนบล็อกนี่ต้องไปศึกษาวิธีการสร้างบล็อกเองฮะ แต่วิธีติดนี่ผมบอกให้นะเวลาติดครับ สังเกตนะมันจะมีเด้งขึ้นมาครับแสดงว่าเด้งหมดละ ครั้งหนึ่งก็จะดูได้ประมาณสี่ห้าครั้งนะครับ เด้งมาสี่ห้าทีต่อหนึ่ง ไอ พี นะครับ ผมยังไม่ได้จับเวลาสักทีว่า หนึ่ง หนึ่ง ไอ พี มันจะเด้งได้กี่ครั้ง ประมาณสี่ถึงห้าครั้งนะครับ โอเคครับ จบแค่นี้นะครับ